สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดสำหรับวันนี้นั้น ที่ทางจำเลย ต้องไปฟังคำพิพากษา คดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง เก้าเจ็ดสอง ทับสองห้าหกสี่ ในความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใด ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่า จะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้อื่นหรือโดยการใช้กำลังประทุษร้ายและทำร้ายร่างกายผู้อื่น กรณีที่นายไชย์พลถูกกล่าวหาว่า ทำร้ายร่างกาย ผู้สื่อข่าวชาย ของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง และล่าสุดนั้น ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ด่วนด่วน คดีทำร้ายนักข่าว ศาลจังหวัดมุกดาหาร พิพากษา ลงโทษ นายไชย์พล ให้จำคุก หนึ่งเดือน ปรับ ห้าพัน บาท โทษจำคุก ให้รอ การลงโทษ ไว้หนึ่งปี ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มีแดกได้ก็เพราะ หน้าด้านแถมตอแหลสร้างภาพ ยังจะกลางอีกนะไอ้เวร ต่อไป มึงพลาดไม่ได้ล่ะ คดีนี้มึงจิบจิบ เดี๋ยวมึงก็เจอของจริงคดีหลัก ฉลองเบาๆจ้า มันคงไม่ครบหนึ่งปีหรอก คนมันไม่สำนึก ทุกวันมันรวยเพราะใคร เดินลอยหน้าลอยตา กลับบ้านตามเคย เมื่อไหร่ จะได้เห็น นอนคุกวะ น้ำตาเงินล้าน ไอ้พญาแถ ถึงจะโดนน้อยแต่ประวัติด่างพร้อยแล้วล่ะ ถูกต้องครับ เบาได้เบาค่ะ ศาลท่าน ตัดสินถูกแล้ว ระวังกันหน่อยนะคะ คือความจริงไม่ได้แค่หยอกล้อเล่น ตามที่มันกล่าวอ้าง ผิดจริงแล้วหนึ่งคดี ใช่ครับ ผิดจริงแล้วหนึ่ง เดี๋ยวมีตามมาอีกเรื่อยๆ ช่วงนี้สะสมแต้ม ความเลว หยอกหยอกนะครับ น่าจะขังไปเลย ไม่ต้องรอลงอาญา แต่ถ้าทำผิดซ้ำอีก ติดคุกทันทีค่ะ ใช่ครับ ลงอาญา ทั้งปี ขังขังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า รอดูคดีต่อไปครับ ปล่อยให้เขาโลดแล่นไปก่อน สาธุจ้า เดิมนั้นโทษจำคุกสองเดือน ปรับหนึ่งหมื่น รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง เหลือหนึ่งเดือนปรับ ห้าพัน บาท เข้าใจสถานการณ์ดี มันโชคดีมาก ที่มันทำผิดช่วงสถานการณ์โควิด มีประวัติในแฟ้มแล้วหนึ่งคดี ถึงจะเล็ก ก็มีในแฟ้มแล้ว และก็จะมีมาอีกเรื่อยๆ แล้วพบกันอีกเร็วๆนี้ นั่นได้พิสูจน์แล้วว่า มันผิดจริง ไม่ใช่แค่หยอก อย่างที่มันแท้ โทษปรับ ห้าพัน รอลงอาญาหนึ่งปี พอเหมาะพอควร สำหรับคดีนี้ มาลุ้นกันที่คดีต่อไป เก็บแต้มไปเรื่อยๆ จัดไปครับ กับการรอ รอคำว่า รอลงอาญา เพราะจะทำผิดซ้ำซากไม่ได้ มันน้อยจัง ยินดีด้วยนะ ไอ้ควาย มันสารภาพ เลยลดครึ่งหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง กรรมกำลังทำงาน ถ้าทำงานเสร็จเมื่อไหร่ ค่อยฉลอง หัวเราะทีหลังดังกว่า เยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตกลงมันจะรอดในคดีฆ่าเด็กชมพู่หรือไม่ ไม่น่านะ แต่ทำไมยังล่าช้าอยู่ ไม่น่าจะรอดนะครับ คดีอยู่ในชั้นศาลแล้ว รอตามระยะเวลา ตามกระบวนการยุติธรรม ต้องใจเย็นๆ คดีแรกของมัน ศาลท่านเมตตา ทั้งจำทั้งปรับ ถึงจะดูน้อย แต่นี้แค่น้ำจิ้ม หวานหวาน รอดูคดีต่อไป ทั้งมันทั้งเผ็ด พริกยกสวน คอนเฟิร์มเลยจ้า อดเปรี้ยว กินหวาน ดีกว่าเด้อ คดีนี้คดีแรกดีแล้วที่รอลงอาญา เพราะคดีต่อไป จะไม่ต้อง รอลงอาญาอีก น้อยจังครับ ติดไปนานๆชาวบ้าน จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนครับ คดีแรกก็โดนคดี ที่เหลือ รับเต็มๆอีก กรรมมันตามทันชาตินี้แหละ รอลุ้นคดีใหญ่ครับว่ามันจะไปในทางทิศไหน กฎหมายทุกคนต้องเคารพค่ะ แต่กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอค่ะ คนดีมีประวัติในแฟ้มคดี แล้วหวังว่าคดีอื่นๆ อีกคงตามมา โอ้ มีคนบอกว่า ผู้มีบุญมาเกิด ฮ่าฮ่าฮ่า นี้แค่คดีทำร้ายนักข่าว ทำร้ายร่างกายแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วคดีป่าไม้ กับคดีน้องชมพู่ จะโดนขนาดไหนล่ะครับ สมควรอย่างยิ่ง อาจจะน้อยไป ในความคิดของเรา รับทำไมเนาะ ซ่านัก ไหนบอกไม่ผิดไง โถจำเลย ไม่แน่จริง แน่ กลาง ใหญ่ให้สุดสิ อย่ายอมรับสารภาพ ไม่ว่าเรื่องใดๆ อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับ รับสารภาพเฉย โด คดีใหญ่ อย่ารับสารภาพเด้อ